สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับมงคลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดไซส์พูดง่ายว่าไซส์เล็กก็ได้นะครับสำหรับรถ Honda HRV นะครับตัวนี้ต้องเป็นบอกว่า อ่าเป็น generation ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะเป็นตัว gen ที่ สี่ แล้วนะครับต้องว่าตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ iVTEC พัฒนาใหม่มาแล้วตัวนี้ต้องบอกว่าน่าใช้นะครับรถยนต์รถใหม่ล้านต้นๆนะครับประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับวันนี้ราคาพิเศษครับท่านผู้ชมครับสีขาวสีนี้ต้องบอกว่าเป็นสียอดนิยมเลยคันนี้นะครับต้องบอกว่าเช็คศูนย์มาตลอด book service นะครับครบหมดเลยนะครับรถคันนี้รถปี สองพันสิบสาม ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเช็คนะครับของประวัติคันนี้นะครับ เช็คศูนย์มาโดยตลอดเลยนะครับ นะครับสามารถเช็คต่อระยะ เช็คระยะต่อที่ Honda นะครับ ที่ dealer Honda ทั่วประเทศนะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับท่านผู้ชมครับสีขาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับว่าห้องเครื่องสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าเปิดดูจากภายในแล้วถือว่าสวยจริงๆสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมหมดเลยรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนข้างหน้านะครับห้องเครื่องสวยสะอาดมากนะครับ น็อตฝากระโปรงเคยขยับมานะครับ เคยขยับมาแล้วนะครับแต่ว่า ตัวข้างในเนี้ยสีเดิมๆแผ่นกันความร้อนเดิมๆสติกเกอร์ไม่เคยแกะลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ใช่เกิดจากการชนที่ทำสีมาเพราะว่าเคลมประกันชั้นหนึ่งมานะครับ รถพวกนี้มีประกันชั้นหนึ่งเวลามีรอยสะเก็ดหินอะไรก็จะไปเคลมประกันมารับประกันได้ว่าคันนี้ไม่เคยชนนะครับตัวนี้นะครับ ยางดันลอฟนะครับ สองสองห้านะครับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด สภาพยางก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้ดีก็เปลี่ยนใหม่เพราะผมดูแล้วยางปี สองพันสิบสี่ นะครับยางก็ถือว่า ห้าหก ปีแล้วก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตปิดเครื่องเสียงปิดแอร์ไม่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับท่านผู้ชมครับ เบาะนะครับเบาะภายในต้องบอกว่าใหม่มากนะครับคันนี้รถ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับแต่ว่าสภาพเบาะสภาพภายในนะครับสวยงามมากนะครับ รถเจ้าของรักษาดีเพราะคันนี้เช็คระยะเช็คศูนย์ตลอดนะครับเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลครับ เบาะข้างหลังยิ่งสวยเลยครับเพราะว่านะครับ เจ้าของรักษาดีนะครับเพราะเจ้าของเก่าเป็นชื่อผู้หญิงนะครับผมดูในเล่มสำเนาทะเบียนเมื่อสักครู่นะครับ มีกล้องถอยนะครับมีกล้องถอยมี อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับเครื่องมือแม่แรงไม่เคยใช้นะครับนี่คือความสวยของ Honda CR-V คันนี้นะครับสีขาวนะครับสียอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ และทีนี้นะครับ จุด จุดขายของคันนี้เลยว่างี้ก็ได้นะครับคันนี้ก็คือ เอ่อราคาพิเศษนะครับนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับวันนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมในราคาพิเศษแค่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของ Honda CR-V นะครับเป็นรถที่ใช้สำหรับเดินทางนะครับไปได้ทุกที่เพราะคันสูงมาหน่อยนะครับพอได้น้ำท่วมเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับออกบ้านนอกก็ไม่ต้องกลัวนะครับตกหลุมก็ใช้งานได้ง่ายขับกันข้ามคืนก็ปลอดภัยเพราะรถสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับในราคาพิเศษจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรุ่นยังใหม่อยู่เลยปี สองพันสิบสาม กับราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจนะครับ รถยนต์โดยเฉพาะ เอส ยู วี แบบนี้รถออฟโรดรถครอบครัวนะครับรถ เอส ยู วี นะครับรถออฟโรดนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ มีให้เลือกทุกรุ่นนะครับแล้วก็ รถเก๋งเล็กก็ยังมีนะฮะงวดประมาณสัก สามพัน ในยุคโควิดอย่างนี้นะครับไม่ต้องดาวนะครับถ้าเครดิตดีเอาเครดิตมาแลกนะครับสนใจตัวไหนสอบถามมาได้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ